พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับวันนี้เรามาร่วมงานที่เกี่ยวกับสื่อสื่อที่เป็นวิทยุ แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราหวังอยากให้สังคมของเราเนี่ยได้มีการช่วยเหลือในเรื่องของสื่อเพราะวันนี้เนี่ยครับใครก็ตามที่มีสื่อเขาก็จะครองโลก
หลัง สิบเอ็ด กันยามีวิดีโอของพวกไฮแจ็คหลายคน
ผมไม่เชื่อว่าคือหลักฐาน อเมริกาได้ออสการ์ มีสตูดิโอ และเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในโลก เราเห็นพวกสัตว์ สิงโต สุนัข หมู เราเห็นมันพูดได้เหมือนคน ในหนังหลายเรื่อง เราเชื่อง่ายๆอย่างนั้นไม่ได้นะ มันหลอกลวง
ผมรู้สึกไม่สบายใจกับการสนทนาครั้งนี้ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของคนฝรั่งมังค่ามักจะพูดอย่างนี้ว่าใครมีสื่ออยู่ในกำมือเขาผู้นั้นสื่อนั้นก็จะปกครองโลกเพราะอะไรครับเพราะเมื่อเราบริโภคสื่อเนี่ยสื่อจะล้างสมองล้างความคิดล้างพฤติกรรมของเราอย่างไม่ไม่น่าที่จะเป็นไปได้แต่มันเป็นไปแล้วครับเด็กๆนะครับที่เกิดความก้าวร้าวก็เพราะอะไรก็มาจากสื่อเด็กๆที่เรียนรู้เรื่องเพศก่อนวัยก็มาจากสื่อแม้กระทั่งความรุนแรงที่เกิดขึ้นก็มาจากสื่อไม่ว่าจะเรียกสื่อในวิธีทางใดก็ตามนะครับแต่ความหมายทั้งหมดอยู่ภายใต้คำว่าสื่อเราในสังคมมุสลิมโดยเฉพาะในสังคมมุสลิมเมืองไทยเราต้องการที่จะให้สื่ออิสลามของเราเนี่ยได้เข้าไปสู่บ้านของมุสลิมหรือแม้กระทั่งบ้านของคนที่ไม่ใช่มุสลิมหน้าที่ของเราจะต้องช่วยเหลือในเมื่อเรารู้แล้วว่าวันนี้สื่อมีอิทธิพล เราจะต้องตระหนักว่าจิตสำนึกของการช่วยเหลือในการที่จะให้สื่อเกิดขึ้นจะต้องมีฉะนั้นถ้าหากว่าพี่น้องเอ่อมีรายได้ในการที่จะส่งเสริมในเรื่องของสื่อพี่น้องต้องทำครับเราไม่ได้บอกนะครับว่าพี่น้องต้องช่วยเหลือมากน้อยขนาดไหนแต่พี่น้องได้ทำสิ่งที่พี่น้องได้บริจาคมาหนึ่งคนบริจาคสองคนเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนและเป็นล้านเนี่ยพี่น้องก็คิดดูว่าเงินเหล่านั้นสตางค์เหล่านั้นจะมากน้อยขนาดไหนช่วยเหลือสังคมมุสลิมได้มากน้อยขนาดไหนถ้าหากว่าเงินของเราสามารถเปลี่ยนคนหนึ่งที่ดูสื่อจากเงินของเราและเขาเป็นคนดีเขาเปลี่ยนมาสุญูดต่ออัลลอฮ์เขาเปลี่ยนจากพฤติกรรมที่ฮารอมมาสู่พฤติกรรมที่ฮาลาลพี่น้องลองคิดดูว่าสตังค์ของเราจะมีประโยชน์ขนาดไหนก็ขอเรียกร้องเชิญชวนให้พี่น้องได้ช่วยเหลือกันแล้วก็สมทบทุนและสนับสนุนอย่างน้อยที่สุดการสนับสนุนของเราจะได้ช่วยให้อิสลามของเราได้ขจรกระจายไปไม่ต้องหันหน้าไปมองใครครับหันมาดูที่ตัวเราชี้มาดูที่ตัวเราแล้วก็ถามตั้งคำถามว่าวันนี้เราจะช่วยสื่อมุสลิมของเราหรือไม่ถ้าช่วยช่วยขนาดไหนและถ้าช่วยเราสามารถที่จะช่วยจนกระทั่งตลอดไปหรือยาวนานขนาดไหนนั่นคือหน้าที่ของเราทุกคนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ألا إن العلا.